สวัสดีครับผมโทนบางแคนะครับ วันนี้ก็ บอกข่าวนะครับพรุ่งนี้จะมีนัดพระเครื่องที่สนามพระของเรา นะครับสนามพระเครื่องสยามรวมใจนะครับก็เป็นนัดประจำสัปดาห์ของเราวันพฤหัสนะครับ ก็มีอาหาร มีอาหารบริการฟรีนะครับ มีพรุ่งนี้มีแจกของรางวัลมีหลวงปู่เอี่ยมร้อยปีแจกนะครับพรุ่งนี้เปิดนัดอย่างเป็นทางการนัดแรกนะครับมีหลวงปู่เอี่ยมร้อยปีแจกนะครับหนึ่งเหรียญนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีปิดตาปู่เอี่ยมร้อยปีอีกสามรางวัลนะครับสำหรับผู้ค้าแผงจรที่เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ วันนี้นะครับก็ฝากข่าวนะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเจอกันแต่วันนี้เราก็มาตอบคำถามนะครับของแฟนเพจหลายๆท่าน นะครับที่ส่งรูปพระเข้ามานะครับช่วงนี้ห่างหายไปนานเดี๋ยวจะพยายามตอบ ทุกอันเลยเดี๋ยวจะมาไล่ตอบให้ฟังให้ให้หมดเลยจะได้แก้ไขกัน นะครับ อ่าเดี๋ยวไปที่คุณน้อง นะครับคุณน้องคุณน้องส่งพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมมานะครับอันนี้พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับที่เห็น นี่ไม่แท้นะครับไม่แท้นะครับเป็น ไม่ใช่เลยพิมพ์พิมพ์เนื้อหาอะไรไม่ได้เลยนะครับอันนี้ไม่แท้นะครับลองส่งมาใหม่ครับลองส่งมาใหม่นะครับอันนี้ไม่แท้นะครับ แล้วก็มี นะครับ พี่นิดานิดานะครับส่งรูปหลวงพ่อเดิมมาวัดหนองหลวงนะครับพิมพ์ฐานสูง อันนี้ก็ไม่แท้เช่นกันนะครับพิมพ์ไม่ถูกนะครับอันนี้ไม่แท้นะครับพิมพ์ไม่ถูกนะครับก็ลองส่งมาใหม่นะครับเดี๋ยวตอบให้นะครับอันนี้ไม่แท้นะครับลองดูนะครับ อันนี้พี่วาลินพี่วาลินส่งรูปหลวงพ่อลุ่งมาอันนี้แท้ครับน่าจะเป็นรุ่นใหม่นะ คือ ดูจาก รูปทรงลักษณะการปั๊มหรือว่าอะไรแล้วก็แท้นะครับดูพิมพ์คมชัดนะครับแต่ว่าไม่ใช่รุ่นแรกนะเป็นรุ่นใหม่ ก็คงจะเป็นปีสามห้า สามเก้าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ค่อยมีความชำนาญลองมาให้คนมีความชำนาญดูนะครับ ซึ่งพระผมชำนาญพระเก่าพระใหม่ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับอันนี้อันนี้น่าจะแท้นะครับอันนี้น่าจะแท้ นะครับ อันนี้ของ พระพระจีรศักดิ์พระจีรศักดิ์นะครับ พระจีรศักดิ์อ่าเป็นนางพญานะครับอันนี้พระนางพญาพระจีรศักดิ์อันนี้ไม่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 ใช่พิมพ์แบบที่เขานิยมกันนะครับไม่ใช่กุวัดนางพญาหรือว่าอะไรนะครับ อาจจะเป็นพระเกจินะครับเป็นพระเก่าพระเกจิแบบที่เขาสร้างล้อเลียนขึ้นมานะครับถ้าตามวงการตามมาตรฐานก็ยังไม่เป็นที่นิยมคือยังไม่แท้นะครับแต่อาจจะเป็นพระแท้เป็นเกจิหรืออะไรก็ตามอันนี้อันนี้ไม่มีไม่รู้จริงๆนะครับแต่ว่าตามตาม ถ้าตามเป็นมาตรฐานของนางพญาแล้วอันนี้ไม่ใช่ครับผิดพิมพ์นะครับ เอาไปที่คุณโชคดีนะครับคุณโชคดี คุณโชคดีส่ง ยอดขุนพลมานะครับพระยอดขุนพลมา อันนี้ พระยอดขุนพลสนิมแดง ไม่อันนี้ไม่น่าไม่ไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่ เนื่องจากเนื่องจาก ความผิวพรรณความเก่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่แน่นอนนะครับ ก็อาจจะเป็นเกจิสร้างนะครับเป็นยุคหลักนะครับ อ่า อันนี้เป็นนางพญาอะไรเอ่ยอ๋อไม่ใช่นางพญาอันนี้ พระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับเป็นหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับ อันนี้ก็ตามพิมพ์แล้วก็พิมพ์ไม่ถูกนะครับพิมพ์ไม่ถูกพิมพ์ไม่ใช่ นะครับไม่ใช่ พิมพ์ไม่ใช่เลย อันนี้เนื้อเขาจะเป็นดินเผานะครับดำดำก็มีแต่ว่าพิมพ์มันต้ององค์พระจะเล็กๆแล้วก็ พิมพ์ทรงมันจะไม่ใช่อย่างนี้ครับอันนี้อาจจะเป็นรุ่นหลักนะครับ อ่า มาที่คุณป้อมโอ้โหอันนี้ส่งผู้เอี่ยมมา คุณป้อม คุณป้อมอ่าส่งผู้เอี่ยมมาเลยข้าวหลามตัดบล็อกแรก อันนี้แท้นะครับดีใจด้วยนะครับ อันนี้ตามรูปแล้วแท้นะครับแต่ต้องเอาองค์จริงมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าแท้อันนี้ผมรับเช่าติดต่อกลับมาได้เลยนะครับติดต่อกลับมาได้เลยผมรับเช่านะครับอันนี้ ผมว่าแท้นะแต่ลองเอามาดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าผมว่าแท้คือผมรับเช่าอ่ะนะครับอันนี้แท้แน่นะครับ อ่าคุณสุรชัยคุณสุรชัย ปิดตา อันนี้เป็นพระใหม่นะครับอันนี้ ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรจริงๆก็คงขออภัยเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้นะครับ อันนี้พอดีทีมงานเอาแต่ข้างหน้ามาให้ไม่ได้เอาข้างหลังมาให้เลยไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไร อาจจะเป็นหลวงพ่อแพรหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เดี๋ยวจะไปหาหาข้อมูลมาให้ อ่าอันนี้หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับพิมพ์ไม่ถูกนะครับอันนี้พิมพ์ไม่ถูกนะครับ คือพิมพ์ทรงเนี่ยมันจะมีตำหนิในพิมพ์นะครับมีลักษณะของพิมพ์พระนะครับอันนี้พิมพ์ไม่ถูกนะครับ อ่ามาคุณที่อาร์ติสอาร์ติสอ่าคุณอาร์ติสนี่รู้สึกจะส่งมาหลายรอบแล้วน่าจะเป็นแฟนคลับเรานะครับ อันนี้เป็นส่งสมเด็จวัดระฆังหลังค้อนมาให้ วัดระฆังหลังค้อน ดูตามรูปนะพิจารณาจากตามรูปแล้วผมว่าน่าจะแท้นะน่าจะดีแต่ ข้อแม้ก็คือต้องเอามาดูตัวจริงเพราะว่าพระหล่อเนี่ย มันต้องดูจากหลายอย่างก็คือดูจากเนื้อหามวลสารดูจาก อ่าการหล่อดูจากผิวพรรณดูจากขี้เบ้านะครับอันนี้ต้องมาดูอีกทีหนึ่งก็ลองมาดูนะครับเอาจริงมาดูว่างเว้นก็แวะมาดูที่สนามพระของเราได้นะครับหรือไม่งั้นส่งรูปชัดๆนะครับถ่ายแบบชัดๆแต่ผมว่า เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะแท้ลองมาดูได้อันนี้ก็รับเช่านะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับคุณนรสิงห์คุณนรสิงห์นี่คนเหนือแน่นอนเลยครับ ส่งรูปมาเป็นพระปกโพเชียงแสนนะครับจากพระเชียงแสน อ๋อคุณนรสิงห์นี่เขาบอกว่าจะปล่อยเช่าสนใจนะครับสนใจทั้งคู่แหละครับสนใจแต่ต้องเอาองค์จริงมาดูนะครับก็ไม่ทราบว่าอันนี้หน้าตักกี่นิ้วนะครับแล้วก็ อันนี้ดูจากภาพแล้วน่าจะมีซ่อมนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ต้องเอาองค์จริงมาดูนะครับอันนี้ก็รับเช่าก็ว่างเว้นก็แวะมาดูได้นะครับรับเช่ารับเช่าแต่ว่าต้องเอาองค์จริงมาดูนะครับนะครับเพราะว่าเพราะว่าผิวดูจากผิวพรรณแล้วก็โอเคแต่อาจจะมีอุดซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ มาตอบคำถามให้คร่าวๆนะครับก็ใครที่จะปล่อยพระหรือว่าอะไรก็ส่งรูปมานะครับอ่าจะเช็คพระหรืออะไรเราเช็คให้ฟรีนะครับเราก็เช็คให้ปอกเราจะมาตอบคำถามให้ตลอดตลอดนะครับตลอด ตอบคำถามให้ตลอดเวลา เราจะพยายามตอบให้หมดนะครับยังไงก็ฝากฝากแชร์ฝากไลค์นะครับฝากแชร์ไปหน้าเพจของท่านนะครับแล้วถ้าเกิดว่ายอดแชร์สูงขึ้นยอดไลค์สูงขึ้นนะครับเราจะทำคลิปสอนดูพระทำทำคลิปตอบคำถามทำคลิปดีๆเพื่อสังคมทำคลิปต่างๆขึ้นมาให้ให้ความรู้กับพวกท่านอีกนะครับถ้ายอดการแชร์การไลค์เยอะนะครับคลิปเราก็จะอยู่ได้เราก็จะทำให้นะครับทำให้ให้ตลอดครับ อตอนนี้ก็ฝากข่าวนะครับเรื่องเรื่องสนามพระก็ว่างเว้นก็แวะเข้ามาพรุ่งนี้นะครับใครที่จะพระมาปล่อยหรือว่าจะมาเดินดูดูเดินชมเดินหาซื้อหาเช่าพระหาซื้ออุปกรณ์ อุปกรณ์การสะสมพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นตลับเป็นกล่องเป็นอะไรก็แล้วแต่เลี่ยมพลาสติกนะครับเลี่ยมทองเลี่ยมเงินที่สนามพระเครื่องเรามีเรามีทุกอย่างครับที่นี่เราครบวงจรจริงๆนะครับวันนี้ผมโทนบางแคนะครับทีมงานสนามพระเครื่องสยามใจต้องลาพวกท่านไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้โทนบางแคสวัสดีครับ